ขอโทษขอโทษขอโทษ
สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับดีเจชูโร่ด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วยตัวขาวอย่างกับสำลีแต่เปิดมาทีสีดำดำน้องแอม
เอ้าอ๋อต้อง3 นาทีเอาใหม่อีกทีโอเคขอโทษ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 
สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับดีเจชูโร่ด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วยตัวขาวอย่างกับสำลีแต่เปิดมาทีสีดำดำน้องแอม
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับดีเจชูโร่ด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วยตัวขาวอย่างกับสำลีแต่เปิดมาทีสีดำดำน้องแอม